สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากห้องเทรดครับ กับผม JJ Gearing SET ห้าสิบ Man ฮะ วันนี้ผมเอากราฟหุ้นในกลุ่ม หรือว่าในหมวด food หรืออาหารและเครื่องดื่มนะฮะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังผ่านดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ เซ็ต ห้าสิบ Man ครับ เราโฟกัส เซ็ต ห้าสิบ เป็นหลักนะครับแล้วเราก็จะเจาะไปที่ ห้า ตัวที่ฝังตัวอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ของหมวดอาหารนะครับ ก่อนที่ไปตรงนั้นไปดูภาพรวมของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ วันนี้กันเลยครับ สิบสาม มิยอครับ ล่าสุด เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่คือจุดที่ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ยืนอยู่นะฮะ ล่าสุดอยู่บริเวณนี้ครับ พยายามที่จะยืน และก็รอแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ในปัจจุบันขณะก็ประมาณนี้นะครับ ภาพที่กว้างออกไปของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ พบว่าก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าไปโดนหนักๆช็อตที่ โควิดนะครับ หลังจากนั้นก็ฟื้นตัวขึ้นมาแถวๆ พัน ล่าสุด เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ดูโมเมนตัมรวมแล้วก็โอเคนะฮะ เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่จุดซื้อใครจะได้เปรียบมากน้อยกันอยู่ที่ฝีมือแล้วครับ พอข้ามไป ดูภาพรวมของกลุ่ม ดัชนีของหมวดอาหารบ้างนะครับ ไปดูซิว่ากลุ่ม food เป็นอย่างไรบ้างในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในภาพรวมนะครับ ดู index โดยภาพรวมของกลุ่มก่อน ภาพรวมของกลุ่มเป็นลักษณะอ่อนตัวลงต่อเนื่องอยู่นะครับ ย้อนเข้าไปสักหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นลักษณะนี้ฮะ เพราะว่าครับกลุ่ม หมวดธุรกิจอาหารก็คือมีการอ่อนตัวลงนะครับจาก หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับย้อนไป สิบสอง เดือนสูงสุดอยู่แถวๆ หนึ่งหมื่นสามพัน ต้นๆ ลงมาต่ำสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วมีการยกตัวฟื้นขึ้นไป ตอนนี้ปัจจุบันใกล้ๆ หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะ ภาพรวมของกลุ่มนะครับที่ผ่านมามีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดหรือก่อนหน้าย้อนย้อนไปสักประมาณสัก รวมๆสิบ สิบปีที่ผ่านมาแต่ว่าลักษณะการจะเป็นลักษณะสวิงด้านบนนะครับพอขึ้นมาก็มีการสวิงในกรอบแถวๆ หมื่น ไปหา หมื่นสี่พัน หมื่นสามพัน แถวๆเนี้ยฮะ ภาพรวมของกลุ่มเป็นลักษณะสวิงนะครับ กับล่าสุดยืนอยู่ใกล้ๆ หมื่นสองพัน นี่คือภาพรวมของกลุ่มอาหารนะฮะ ไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะครับผมเอาข้อมูลมาจาก eFin นะครับเขามีข้อมูลที่ record ไว้นะครับไปดูสักเล็กน้อยตัวแรกเรียงตาม Market Cap ครับ มิ้นจะเป็น Market Cap อันดับหนึ่งถัดมาเป็น ซี พี เอฟ โอ เอส พี แล้วก็ ซี บี จี แล้วก็ ที ยู ก็ถ้าดูจาก Market Cap ก็แถวๆแสนแปดแสนไล่ลงมานะครับ มี ห้า ตัวครับที่ฝังตัวอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ไปดูกราฟราคาตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกเป็นมิ้น มิ้นไปดูมิ้นก่อนเลย กราฟราคาของมิ้นนะครับล่าสุด อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า ย้อนก็ไปสักหนึ่งปีหรือ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปดูหน่อยนะฮะ ย้อนกลับไปมีการพบว่าราคาหุ้นมีการร่วงไปแถวยี่สิบห้า บาท ล่าสุดฟื้นขึ้นมา สามสิบสี่ สามสิบห้า นี่ก็ขึ้นมารวมๆสิบ บาทแล้วนะฮะนี่คือภาพรวมระยะสั้นของมิ้นนะครับถ้าดูกว้างๆมิ้นนะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับ จุดสูงสุดที่เคยทำไว้แถวสี่สิบสองหลังจากนั้นก็มีการกระแทกหนักๆสักรอบหนึ่งก็คือหลุดยี่สิบมานะครับเข้าใจว่าอยู่ประมาณสิบ สามสิบสี่ต้นๆประมาณนี้แล้วก็มีการฟื้นกลับขึ้นไปที่สามสิบสี่ล่าสุดนี่คือภาพรวมกว้างๆของมิ้นนะครับส่วนตัวงบกำไรของมิ้นทำได้ดีไหมก็ยังมีขาดทุนออกมาล่าสุด คิว หนึ่ง ของ หก บุ๊กขาดทุนเก้าร้อยกว่าล้านนะครับแต่ทั้งปีปีที่แล้วมีกำไร สี่พัน ล้านนะครับย้อนกลับไปก่อนหน้าก็มีขาดทุนทั้งปีนะครับก็เป็นลักษณะกำไรค่อนข้างสวิงอยู่นะครับนี่คือภาพรวมของมิ้นครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สองที่อยู่ในตารางก็คือ ซี พี เอฟ ครับเบอร์สองของกลุ่มแล้วตอนนี้อ่อนลงมานะฮะ ซี พี เอฟ ไปดูกราฟราคาของ ซี พี เอฟ ครับ ซี พี เอฟ ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นี่คือของราคาวันนี้ สิบสาม มิยอนะครับย้อนออกไปสัก สิบสอง เดือนย้อนหลังพบว่าครับ มินอ่อนตัวลงมาจาก ยี่สิบหก บาทลงมาต่ำสุดที่ ยี่สิบ หรือหลุดลงไปเล็กน้อยมีการยกตัวกลับขึ้นไปนะครับฟื้นตัวขึ้นไปปัจจุบันอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ถ้าดูกว้างๆมินอ่ามินไม่ใช่มินสิ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ มีการเชนราคาที่มีนัยยะช่วงระดับราคา สี่ บาท ห้า บาทตรงนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วก็ ไปพีคสุดที่แถวๆสี่สิบ บาท ครับหลังจากนั้นก็มีการสวิงวงกว้างนะครับก็ไม่ได้กว้างธรรมดาครับกินเวลายาวนานถึงขนาดสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็แต่ฐานข้างล่างจะพบว่าอยู่บริเวณยี่สิบ บาทแถวนี้แหละฮะฐานจะอยู่แถวๆยี่สิบ ก็จะมีการสวิงกลับขึ้นไปนะครับทีนี้ไปดูกำไรของ ซี พี เอฟ ครับ สี่ห้า ปีย้อนหลังมามีกำไรสุทธิทุกปีนะครับแต่ล่าสุด คิว หนึ่ง ปีนี้ออกมาขาดทุน นะครับ สองพัน กว่าร้อยล้านบุ๊กขาดทุนไปนะครับก็น่าสนใจนะครับว่าจะ ฟื้นตัวกลับมาได้ไหมในสุดท้ายแล้วทั้งปีกำไรหรือเปล่านะครับตามดูครับ ซี พี เอฟ เป็นเบอร์สองแล้วในตอนนี้ถ้าเทียบกันในเชิงของ Market Cap ตัวที่สามคือตัวไหน โอ เอส พี โอสถสภา ไปดูโอสถสภาสักนิดหนึ่งนะครับย้อนไปสิบสองเดือนนะครับ โอสถสภาราคาปรับตัวลงจากสามสิบห้าบาทลงมาที่ยี่สิบห้าบาทนะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มมีการสวิงขึ้นไปนะครับล่าสุดปัจจุบันปิดที่สามสิบบาทก็คือราคาวันนี้นี่คือราคาล่าสุดนะฮะดูกว้างๆครับ โอ เอส พี นะครับ ช่วงที่เข้ามาก็ยังเข้าไม่นานนะจะเพราะว่าเข้ามาก็เริ่มเทรดแถวๆเบญจเพสเลย ยี่สิบห้า ก็ขึ้นไปนะฮะ ไปสูงสุดที่ สี่สิบห้า หลังจากนั้นก็ ก็ซึมๆย่ำๆแหละแล้วก็ออกขวามาเรื่อยๆสักประมาณสัก สองสาม ปีนะครับ แล้วสุดท้ายก็มีแตะ ยี่สิบห้า อีกรอบหนึ่งแล้วก็เด้งกลับมาที่ สามสิบ นี่คือภาพกว้างของ โอ เอส พี ไปดูงบอ่างบยังทำได้ดีอยู่นะฮะห้าปีย้อนหลังกำไรทุกปี สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย สามพันสองร้อย แต่มีอ่อนตัวลงปี หกห้า เหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ คิว หนึ่ง ปีนี้ หกหก เติมมาแค่ เจ็ดร้อย อย่างนี้ไหวไม่ไหวตามดูนะครับท่านที่ชอบโอสถสภานะครับแต่ก็เป็นหุ้นที่มีกำไรสุทธิได้ดีอยู่นะครับ ตัวถัดไป นะฮะตัวถัดไปมีตัว อะไรเอ่ย ที ยู อ่ะ ซี บี จี ไหมอ่ะ ซี บี จี มาก่อน ซี บี จี คาราบาวกรุ๊ปครับ คาราบาวกรุ๊ปย้อนกลับไปสักหนึ่งปีราคาพบว่าครับมีการอ่อนตัวลงนะครับแถวแถวจากหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าลงมานะฮะลงมาล่าสุดปัจจุบันราคาอยู่ที่หกสิบเจ็ดบาทนะครับบริเวณหกสิบเจ็ดบาทตรงนี้นะครับอาการล่าสุดยังไม่ได้ฟื้นตัวได้ดีนะครับประเมินจากจุดนี้นะครับไปดูกว้างๆของคาราบาวกรุ๊ปพบว่าครับมีการไต่ระดับราคาไปแถวๆพีคสุดแถวๆหนึ่งห้าห้า หลังจากนั้นก็เริ่มอ่อนตัวลงมาก็ร่วมๆสองปีแล้วประมาณนี้ฮะ สองถึงสาม ประมาณสองปีก็ร่วมอ่อนลงมาล่าสุดก็ยัง มีลักษณะชี้ลงชี้ลงไหมแบบนี้ดูนะครับ ส่วนงบนะฮะตามไปดูงบงบก็มีกำไรสุทธิต่อเนื่องนะครับห้าปีย้อนหลังมีกำไร สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สองพันสองร้อย นะครับก็ยังกำไรแต่ปีนี้คิวแรกเติมมา สองพันหก สองร้อยหก ล้าน สองร้อยหกสิบกว่าล้านถือว่าบางนะครับความเชื่อมั่นยังไม่ได้กลับมานะครับแต่ว่าราคาจุดไหนน่าสนใจประเมินดูนะครับนี่คือคาราบาวกรุ๊ปครับ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไหมในห้าตัวอ่ะ ที ยู ที ยู เป็นตัวสุดท้ายในห้าตัวที่ฝังตัวใน เซ็ต ห้าสิบ ที่เหลือไม่คุยนะครับเราเอา เซ็ต ห้าสิบ อย่างเดียวนะฮะ ที ยู ไทยยูเนียนย้อนไปหนึ่งปีเป็นอย่างไรบ้างราคาย้อนหนึ่งไปสิบสองเดือนสูงสุดที่สิบเก้าไหลต่ำลงมาที่สิบสามล่าสุดยกขึ้นไปสิบหกปัจจุบันอยู่ที่สิบสี่นี่คือภาพรวมระยะสั้นนะครับ ไปดูกว้างๆที่ผ่านมาเป็นขาขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นแล้วไปพีคสุดแถวๆยี่สิบห้านะฮะมีอ่อนตัวลงมาแถวๆสิบต้นๆเดี๋ยวโยกกลับไปใกล้ๆยี่สิบสามลงมาสิบสี่โมเมนตัมเป็นลักษณะสวิงอยู่นะครับขึ้นไปก็ถือว่ามองในเชิงของปรับฐานได้ไหมก็พิจารณาดูครับสำหรับสายกราฟที่เป็นเซียนๆหน่อยนะครับ แล้วงบกำไรของ ที ยู เป็นอย่างไรนะฮะก็มี มีทำได้ดีแล้วมี drop บ้างอย่าง ห้า ปีย้อนหลัง สามพันแปดร้อย หกพันสองร้อย แปดพัน ปีที่แล้ว เจ็ดพัน ปีนี้ Q แรกเติมมาพันล้านนะครับจะหนาจะบางพิจารณากันดูนะครับแต่ว่าราคานะครับก็อยู่บริเวณ สิบสาม สิบสี่ บาทประมาณนี้นะฮะนี่คือ ห้า ตัวในหมวดอาหารนะครับที่ฝังตัวอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ นะที่นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับในเชิงของราคาและก็โมเมนตัมของราคา เป็นหลักนะครับไม่ได้มีการชี้นำประการใดนะฮะสำหรับวันนี้ครับผม เซ็ต ห้าสิบ Man JJ Gearing ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ